GBA SP นะครับ เป็นรุ่นจอ IPS นะครับ แล้วก็มีตลับเกมรวม ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามาก แล้วก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียด จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปนี้ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็จะมีเป็น ตัวเครื่องนะครับ สายชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ เป็นของเทียบนะครับ ใช้งานได้ปกติ สามารถซื้อไปแล้วเสียบชาร์จเล่นได้เลย นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตลับเกมรวมนะครับ ตัวนี้เป็น รวม 102 เกม in 1นะครับ สามารถใช้งานได้ปกติ นะครับ เป็นรวมเกมสนุกๆของฝั่ง เกม Famicom นะครับ เป็นเกมเก่าๆที่สนุกนะครับ โอเค ตัวเครื่องนะครับ เป็นกรอบ สีเหลืองใสแบบนี้นะครับ สภาพสวยมาก แปลงจอเป็น IPS นะครับ สีสวยนะครับ ภาพคม แล้วก็มีปุ่ม RL เป็นสีชมพูนะครับ สวยงามแบบนี้ตัดกัน นะครับ ช่องชาร์จ ช่องลิงก์นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ตัวนี้เป็นแบตใหม่ด้วย นะครับด้านข้างนะครับ จะเป็นปุ่ม power on off เป็นสีฟ้าใสๆแบบนี้นะ body สวยมากนะครับ เปลี่ยนมาใหม่เลย แล้วก็ ช่องตลับเกมนะครับ ด้านซ้ายมือเป็น volume up volume down นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ปุ่มจะเป็น สีฟ้าด้วยนะครับ เป็นสีฟ้าออกใสๆแบบนี้ครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ ตัดกับตัวเครื่องให้ดีครับ เป็นสีเหลือง กรอบสีเหลือง แล้วก็ปุ่มสีฟ้านะครับ หน้าจอ เป็น IPS นะครับ เปลี่ยนใหม่ ปรับระดับแสงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ทดสอบเล่น เจ้าตลับตัว 102 in 1 ตัวนี้นะครับ วิธีใส่ตลับก็ประมาณนี้ครับ ครับตลับก็จะ มีเกมอยู่100กว่าเกมนะครับ แล้วก็จะเป็นเกมแบบว่า นี่ครับ เป็นเกม ฟามิคอมส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีเป็นเกมขำๆให้เรา ได้เล่นกันนะครับ เป็นเกม แนว เล่นฆ่าเวลาส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เกม รายชื่อเกมก็เยอะนะครับ แพ็กแมนอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ เกมก็จะมีประมาณนี้มีประมาณ 102 เกมนะครับ ตาม ตลับเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเป็นเกม Contra นะครับ Contra ครับก็เป็นเกม Contra นะครับ Super Contra ก็ เกมนี้เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะครับ สมัยเกม ตลับ Famicom นะครับ ก็มีคนเล่นเยอะนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกับเกมนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลองเล่นทดสอบไปในคลิป เกมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปุ่มใช้งานได้ปกตินะครับครับ ครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ลองใช้สูตรโกงนะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนซื้อไปก็ลองไปใช้ดูนะครับ ปุ่มอะไรต่างๆก็ใช้งานปกตินะครับ ก็ ใช้งานได้ปกติหมดครับ อย่างนี้ครับก็ วิธีออกไปเลือกเกมใหม่ครับกด RL พร้อมกันนะครับ แล้วก็จะไปที่ตัว Restart นะครับ ก็จะมาที่เกม ให้เราเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ในส่วนของตัว GBA SP ตัวนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เล่นได้ปกติ แล้วก็เพื่อนหาซื้อตลับมาเพิ่มเอานะครับ ก็จะได้เล่นได้เยอะกว่านี้ แล้วก็ สภาพค่อนข้าง สวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกรอบสีเหลือง แล้วก็เป็นปุ่มใสทั้งหมดด้วย นะครับ โอเค คลิปนี้ถ้าใครสนใจเครื่องนี้ก็ติดต่อมาที่แฟนเพจนะครับ ได้เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ